สวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ของสวนองุ่นสุปรียาบ้านถ้ำดอกคำใต้พะเยา มื้อนี้มีอ่า พาพี่น้องเบิ่งแบ็คโอปอเขาเขาเข้าสีครับเข้าสีคือเริ่มเหี่ยมมาเลยครับจังหวะนี้ ถ้าเป็นพวกไอ้ยาป้องกันแมลงนะครับยาป้องกันแมลงยาฆ่าแมลงนี่ใส่ไปเลยครับช่วงนี้เพราะว่าช่วงที่ยังยังกินบ่ทันได้ คือลูกค้าบ่ทันได้กินครับมันมันพอสุกกำลังเฮิมนี่จำเป็นที่สุดตอนนี้ป้องกันครับ ยาฆ่าแมลงทุกๆชนิดพ่นเลยสิพ่นทั้งใบทั้งสวนทั้งทั้งโดยเฉพาะลงดินครับโดยเฉพาะลงดิน ถ้าผู้ใดสายอินทรีย์ก็อีกเรื่องหนึ่งครับเพิ่นเพิ่นก็มียาสายอินทรีย์อยู่แต่ของเขาเป็นเป็นสายปลอดภัยก็หมายความว่ายาฆ่าแมลง ยา ฆ่าป้องกันโรค ทุกชนิดเนี่ยเขาจะมี ช่วงระยะเวลา ที่เขาจะย่อยสลายนะครับหรือว่าช่วงก็เรียกว่าสารสารตกค้างนะครับถ้ามันจะมีทุกทุกยี่ห้อครับมันจะมีอายุของเขาอยู่ว่าอยู่จักหามือเจ็ดมือตัวยาเขาก็สิสลายไปสามารถที่รับประทานได้สิกินได้นะครับอันนี้ก็ จำกันจำสำคัญนะครับด้วยรีบเลยครับ อย่าอย่าไปหนึ่งน้อยใจตอนนี้สมมติว่าเขาไม่เจอนะครับไม่เจอแมลงไม่เจอเป็นโรคเอียงต่างๆกับสางป้องกันพ่นเลยครับ ถ้าเป็นพวกแมลงศัตรูให้พ่นตอนเย็นนะครับถ้าเป็นพวกประโยชน์กับพืชกระทงพวงพวง พ่นตอนเช้า เมื่อยครับเปิดเปิดไล่เปิดข้อเปิดอหย่างซ้อยครับไล่ซ้อย นี่ครับ นี่ได้อีกเกือบ สิบโลครับตัดถิ่มเพราะว่ามัน จำเป็นครับ จำเป็นก็ต้องเอาถิ่มเพราะว่าห้อน อยากได้อยากได้แบบมีคุณภาพเนาะ นี่ครับตัดตัดถิ่มเอาไปดองครับไม่ได้ถิ่มครับเอาไปดองได้กินกับแกล้มเราแซ่บที่สุดกันในโลกครับครับสวัสดีครับ